รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ วันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน ถึงตรงนี้แฟนบอลหลายคนคงคิดถึงบรรยากาศการแข่งขันในระดับสโมสรกันไม่น้อยแล้วนะครับ หลังจากผ่านมาแล้ว 1 สัปดาห์ที่เป็นเรื่องของฟุตบอลระดับทีมชาติล้วนๆ ซึ่งก็ยังต้องต่อเนื่องไปอีก 1 สัปดาห์จากนี้ ก่อนจะกลับมาทำการแข่งขันกันอีกที เริ่มต้นที่สุดสัปดาห์ที่จะถึง แต่สำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสุดสัปดาห์นี้พวกเขาจะไม่มีเกมการแข่งขันเหมือนกับทีมอื่นๆครับ เพราะว่าโปรแกรมนัดที่ 12 ของพวกเขาเป็นช่วง Monday Night ตรงตามเวลาบ้านเราคือตี 3เช้ามืดวันอังคารที่ 25 ที่เป็นคืนรอยต่อกับวันจันทร์ที่ 24 โดยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนเอเวอร์ตัน เรียกว่ากลับมาแข่งขันอีกทีก็เป็นกรอบเวลาวัดใจแฟนบอลไม่ใช่น้อย เพราะซีซั่นนี้แฟนผีคงคุ้นชินกับการแข่งขันถ้าไม่ใช่ช่วงหัวค่ำเต็มที่ก็ไม่ดึกมากเกินถึงเที่ยงคืนอะไรทำนองนี้ เพราะไม่มีรายการระดับทวีปให้ลงเตะเหมือนเคย ดังนั้นเกมช่วงตี 3ที่นานๆจะมีทีแบบนี้แฟนผีก็ต้องอาศัยช่วงโปรแกรมทีมชาติเนี่ยแหละครับ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วไปสู้กันต่อในช่วงเวลาที่เหลือของปี 2025 ขณะเดียวกันนะครับการที่แฟนบอลยูไนเต็ดจะคิดถึงช่วงเวลาที่ทีมลงแข่งขันในตอนนี้ก็ไม่แปลกครับ เมื่อมองว่าก่อนเบรกทีมชาติคราวนี้ลูกทีมของรูเบน อโมริมกำลังรันผลงานที่ดีได้ต่อเนื่องจากผลการแข่งขันที่ไม่แพ้ใครในลีกมาติดต่อกัน 5 เกมเข้าไปแล้ว ว่ากันตามตรงนะครับตัวเลข 5 เกมในแบบที่ไม่แพ้ให้ใคร ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนที่ยูไนเต็ดยังคงเรืองรอง นี่ถือเป็นตัวเลขที่พื้นฐานสบายมากๆอยู่แล้ว เป็นอะไรที่ไม่ยากจนเกินไปที่จะทำได้ แต่ด้วยเพราะในช่วงปีหลังๆที่ผ่านมา ทีมดันทำตัวสนิทสนมกับความตกต่ำแสนสาหัสมากเป็นพิเศษ พาให้อย่าว่าแต่จะไม่แพ้ใครสัก 5 เกมติดเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญ เพราะเอาแค่สะกดคำว่าชนะให้ได้สักเกม 2 เกม ยังแทบกระอักเลือดเลยด้วยซ้ำ และพออะไรบางอย่างที่มันห่างหายไปนานอย่าง feeling การไม่แพ้ใครติดต่อกัน มันกลับมาเริ่มต้นเกิดขึ้นให้เห็นอีกครั้งในช่วง 5 เกมหลังสุดที่คุมทีมโดยรูเบน อโมริม จึงไม่แปลกครับที่แฟนบอลปีศาจแดงจะรู้สึกเหมือนถูกโปรแกรมทีมชาติเข้ามาเบรกอารมณ์ให้ชะงัก เพราะย่อมอยากดูทีมลงแข่งขันแล้วให้ลุ้นต่อยอดผลงานไปได้อีกเรื่อยๆมากกว่า ขณะที่ทุกวันนี้ตัวของรูเบน อโมริมเองก็เริ่มมีเครดิตในการทำหน้าที่ของเขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เคยดังระงมเซ็งแซ่แต่พอผ่านช่วง 5 เกมหลังสุดมานี้ทิศทางของเสียงวิจารณ์เริ่มซาลงไปและเปลี่ยนมาเป็นทุ้มเสียงของความศรัทธาในสิ่งที่เขากำลังลงมือทำมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องสะท้อนอื่นไกลครับเพราะว่าสัมภาษณ์ล่าสุดของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ถูกถามเรื่องความเป็นไปของสโมสรในปัจจุบันบรมกุนซือผียอมรับเลยนะครับว่าส่วนตัวเขา enjoy กับทิศทางที่ทีมกำลังดำเนินไปภายใต้การดูแลของกุนซือวัย 40 ปี นอกจากนี้เฟอร์กี้ยังอดไม่ได้ที่จะกล่าวชื่นชมถึงผู้เล่นใหม่ 3 ราย ที่เป็นการเซ็นสัญญามาในช่วงตลาดหน้าร้อนครั้งที่ผ่านมา ว่าทำผลงานได้น่าพึงพอใจ และช่วยสร้างให้เกิดความหวังกับสโมสรได้มากขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งผู้เล่นใหม่ 3 คนที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอ้างอิงถึงก็คือไบรอัน เอมบูโม มาเตอุส กุนยา และนายด่านวัย 23 ปีเซนเนอร์ ลัมเมนนะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเปิดปากให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ในระหว่างที่ตัวเขาอยู่ที่ประเทศบาเรนในงานแข่งรถ และกล่าวว่า ตัวของรูเบน อโมริมมีการเซ็นสัญญาผู้เล่นที่ดีบางส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้รักษาประตู เซนเนอร์ลัมเมนอาจจะเพิ่งเล่นไป 3-4 เกม แต่เขาดูดีมากจริงๆ แล้วก็เจ้าหนุ่มไบรอัน เอมบูโมกับมาเตอุส คุนยาผู้เล่นจากวูฟแฮมตันและเบรนท์ฟอร์ดที่เสริมเข้ามาด้วย ผมหวังว่าผู้จัดการทีมจะประสบความสำเร็จสักหน่อย เพราะที่สโมสรแห่งนี้คุณจำเป็นต้องประสบความสำเร็จ และตอนนี้พวกเขามีการเซ็นสัญญาใหม่ที่ยกระดับทีมให้ดีขึ้นมาเข้าแล้วจริงๆนอกจากนี้อดีตบรมกุนซือผีเรียกติดปากว่าป๋ายังระบุด้วยนะครับว่าทุกวันนี้เขารู้สึกได้ถึงความสุขที่หวนกลับมาในการดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงแข่งอีกครั้ง ผมคิดว่าการชนะเกมแข่งขันแบบต่อเนื่องมันเป็นเรื่องที่คาดหวังได้เสมอจากสโมสรระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังผ่านช่วงเวลาที่ต้องรอคอยและอดทนตอนนี้พวกเขาก็ควรจะได้สนุกกับมันบ้างแล้วขณะเดียวกันอัปเดตน่าสนใจที่เกี่ยวกับสถานการณ์ขุมกำลังของปีศาจแดงก่อนจะลงแข่งขันนัดต่อไปกับเอเวอร์ตันในคืนวันจันทร์หน้าเว็บไซต์ Manchester World Section ข่าวของ Manchester United มีรายงานเบื้องต้นที่ทำออกมาให้อ่านกันนะครับอธิบายเพิ่มเติมคือ Manchester World จะคล้ายกับ Manchester Evening News นั่นแหละเป็นสื่อท้องถิ่นเหมือนกันครับแล้วก็หน้าตาเว็บไซต์เองก็มีความแบ่งหมวดข่าวทั้งของ Manchester United กับ Manchester City ออกเป็น2 section ข่าวแยกกันแบบชัดเจนเหมือนกันโดยประเด็นข่าวเรื่องอัปเดตเบื้องต้นเกี่ยวกับขุมกำลังนั้นในรายงานระบุว่ามีอย่างน้อยที่สุด 5 ชื่อที่สถานะไม่ชัวร์ว่าพร้อมจะกลับมาเป็นตัวเลือกที่รูเบน อัลโมริมจะสามารถใช้งานในการเจอกับเอเวอร์ตันได้หรือไม่เริ่มที่ลิซันโด มาร์ติเนสปราการหลังที่เจ็บหนักเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าและพักไปนานจนเกือบจะปีแล้วนั้นแม้ตอนนี้เจ้าตัวจะกลับมาลงซ้อมในสนามจริงได้แล้วและตอนนี้ก็อยู่กับแคมป์ทีมชาติอาร์เจนตินาเพื่อลงซ้อมเพิ่มพูนสภาพความฟิตของร่างกายไปด้วยนั้นทว่าเคสของลิซันโด มาร์ติเนสเชื่อว่ายังไงก็น่าจะยังไม่สามารถมีส่วนร่วมกับทีมในเกมนัดต่อไปได้อยู่ดีนะครับหลักๆเลยคือนโยบายของรูเบน อัลโมริมในการทำงานกับบรรดานักเตะที่มีปัญหาการบาดเจ็บในซีซั่นนี้คือพวกเขามีกฎเหล็กแรกสุดจะไม่เร่งรัดกระบวนการทำงานเรื่องการฟื้นฟูสภาพร่างกายของผู้เล่นไม่ว่าจะจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ตามกฎดังกล่าวนี้มันมีขึ้นก็เพราะว่าที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมักจะประสบปัญหาเรื่องเร่งเวลาการกลับมาของผู้เล่นที่บาดเจ็บเร็วเกินไปจนพอนักเตะกลับมาลงสนามได้ไม่เท่าไหร่ก็มักเผชิญกับปัญหาอาการบาดเจ็บซ้ำไปอยู่อีกบ่อยๆจุดนี้เองครับที่นำมาซึ่งกฎในปัจจุบันที่เป็นแผนงานหลักมาจากทีมงานหลังบ้านว่าจะไม่เร่งรัดกระบวนการนักเตะให้กลับมาลงสนามถ้าไม่มั่นใจ 100% ว่าร่างกายได้รับการฟื้นฟูจนสมบูรณ์พร้อมที่สุดและจะไม่สุ่มเสี่ยงกับการเจ็บซ้ำอีกที่จะเป็นผลเสียในระยะยาวต่อทีมและตัวนักเตะเองมากกว่าผลดีเคสของลิซันโด มาร์ติเนสคาดกันว่ากรอบเวลาที่น่าจะได้เห็นเขากลับมาอย่างน้อยบนม้านั่งสำรองก็สักราวๆอีก 2-3 สัปดาห์นั่นแหละครับแต่ทั้งนี้นะครับ Manchester World มีการวิเคราะห์เพิ่มเติมว่าแม้ลิซันโด มาร์ติเนสจะยังไม่สามารถลงสนามแข่งขันช่วยทีมได้ทว่า Impact เชิงบวกจากการกลับมามีส่วนร่วมในการซ้อมของปราการหลังรายนี้ที่มีต่อทีมจะส่งผลดีมากแน่นอนสำหรับรูเบน อโมริมเนื่องจากเป็นที่รับรู้กันดีครับว่าลิซันโด มาร์ติเนสเป็นตัวละครระดับผู้นำในห้องแต่งตัวของทีมชุดปัจจุบันที่ทั้งทีมให้การยอมรับอย่างสูง ขณะที่คอปปี้เมนูเกมล่าสุดที่เขาไม่มีชื่อในวันแข่งขัน รายละเอียดชัดเจนคือเขามีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายที่บาดเจ็บ แต่ทั้งนี้ไม่ได้เป็นการบาดเจ็บที่ร้ายแรงอะไรมาก และหลังจากที่ได้พักฟื้นร่างกายสัก 2 สัปดาห์ รวมถึงออกกำลังกายในยิมเพิ่มเติม เขาอาจจะสามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง ขึ้นอยู่กับว่ารูเบน อัลโมริมจะตัดสินใจใช้บริการเขาหรือเปล่าก็เท่านั้นส่วนคำถามตัวใหญ่สุดในเวลานี้อย่างที่รอบรั้วปีศาจแดงเราเคยมีการหยิบบทวิเคราะห์ของ The Atlantic มาลงไว้แล้ว คือเรื่องของอาการบาดเจ็บของเบนจามินเชสโกไปจนถึง 2 ตัวเก๋าอย่างกาเซมิโร่และแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งล้วนเป็นชื่อที่ถูกถอดออกในเกมเจอกับสเปอร์ แต่ว่าเคสของกาเซมิโร่นั้นล่าสุดเขารับใช้ทีมชาติด้วยการลงเล่นครบ 90 นาที ซึ่งก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีต่อปีศาจแดงเองว่าร่างกายของมิดฟิลด์จอมเก๋ารายนี้ไม่ได้น่ากังวลอะไรมาก เช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ประเด็นหลักๆน่าจะมาจากอายุที่มากขึ้นทำให้การยืนระยะในเกมที่เข้มข้นระดับพรีเมียร์ลีกทำได้ไม่ต่อเนื่อง เป็นที่มาของการถูกเปลี่ยนตัวในหลายๆเกมที่รูเบน อโมริมเลือกจะซื้อความปลอดภัยให้กับสภาพความฟิตของผู้เล่นทั้งสองคนนี้ไว้ก่อน ส่วนเคสของเชสโก้จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีรายละเอียดเรื่องของอาการของเขาออกมาเพิ่มเติมนะครับ มีเพียงแค่ข่าวออกมาอีกเล็กน้อยที่ระบุว่าเจ้าตัวต้องเข้ารับการทดสอบอาการบริเวณหัวเข่าเพิ่มเติมกับทางสโมสรต้นสังกัด ซึ่งความเงียบของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่นับตั้งแต่จบเกมกับท็อตแนมฮอสเปอร์พวกเขาไม่มีการขยับออกมาแถลงแจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับอาการของเบนจามินเชสโกเพิ่มเติมอะไรเลยนี่แหละครับ ก็นำมาซึ่งประเด็นข่าวลือว่าบางทีอาจจะเป็นไปได้ที่อาการของเชสโกอาจเข้าข่ายซับซ้อนกว่าที่คิด จนอาจเป็นไปได้ว่าเบนจามินเชสโกน่าจะมีบทสรุปที่ต้องการพักรักษาตัวนานในระดับหลักเดือนขึ้นไป ข้อมูลที่สื่อลงไว้มีเพียงการอ้างว่ายูไนเต็ดได้ทำการสแกนสภาพร่างกายของเชสโก้มากกว่า 1 ครั้ง แต่ที่สุดการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของกองหน้ารายนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับ ซึ่งน่าจะมีขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์หน้า หรือก็คือกรอบภายในสัปดาห์นี้นี่แหละครับขณะเดียวกันครับมีการคาดการณ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมที่จะเจอกับเอเวอร์ตันว่าบางทีโอกาสในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ารูเบน อโมริมอาจตัดสินใจใช้โจชัวเซิร์กซีลงสนามแทนเหมือนกันนะครับเพราะในการคุมทัพพบกับเอเวอร์ตันเมื่อซีซั่นก่อนของรูเบน อโมริมก็เป็นโจชัวเซิร์กซีเนี่ยแหละครับที่เคยทำประตูได้ อย่างไรก็ตามครับยังมีการตัดสินใจอื่นๆอีกหลายอย่างที่จำเป็นต้องตัดสินใจเพื่อให้เกิดขึ้นแม้ว่าเซิร์กซีจะเป็นตัวเลือกหนึ่งในการลงเล่นเป็นตัวจริงในแนวรุกแต่ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าอโมริมยังสามารถเลือกให้กุนย่าเล่นตรงกลางและเมาเล่นทางซ้ายโดยให้เอ็มบูโมเล่นทางขวาได้ประเด็นหลักๆจึงอยู่ที่การตัดสินใจของอโมริมว่าจะเลือกทางไหนระหว่างใช้กองหน้าตัวเป้าแบบปกติหรือจะใช้หน้าเป้าในแท็กติกเล่นแบบ Target Man หรือจะเลือกใช้หน้าเป้าในแบบ False Nine ซึ่งถ้าเลือกขั้นนี้ได้คำตอบมันก็จะเป็นชื่อที่ออกมาว่าเขาจะใช้งานใครในการเจอกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับที่เหลือก็จะเป็นข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องตลาดซื้อขายช่วงเดือนมกราคม ซึ่งเคยย้ำแล้วนะครับว่ากระแสข่าวเรื่องซื้อตัวผู้เล่นที่เกิดขึ้นในช่วงเบรกทีมชาตินั้น ผู้รับอย่างแฟนบอลอย่างเราต้องฟังหูไว้หูครับ เนื่องจากเบรกทีมชาติมันไม่ค่อยมีประเด็นอะไรที่มีน้ำหนักให้สื่อหยิบไปเล่นมากมาย ดังนั้นการจะวนกลับมาที่เรื่องของการซื้อขายนักเตะที่มันเขียนง่ายที่สุด จึงเป็นทางออกของสื่อฝั่งต่างประเทศหลายๆเจ้าในช่วงเบรกทีมชาติมาโดยตลอดครับ อย่างรอบวันมานี้กระแสที่เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือรายงานว่าช่วงเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึงนี้แม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่สนใจการเสริมทัพก็จริง แต่พวกเขาอาจได้รับการเสนอยื่นตัวผู้เล่นที่สโมสรบางแห่ง อาจจะอยากขายออกมาให้พิจารณาเซ็นสัญญาทำดีลก็ได้ อย่างชื่อที่สื่อชงไว้เป็นข่าวรอบวันมานี้ก็เช่นเตฮูกิลาซี่ผู้เล่นของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งในรายงานอ้างว่าสัญญาของตัวนักเตะกับทีมเสือเหลืองนั้น มีเงื่อนไขพิเศษในการปล่อยตัวพ่วงอยู่ และอาจเป็นเงื่อนไขที่น่าสนใจพอสำหรับปีศาจแดงจะรับไว้พิจารณา นอกจากนี้ก็จะมีลือกับอีกคนอย่างคาริมอเดเยมีกองหน้าของดอร์ทมุนด์อีกคนเช่นกันนะครับ โดยรายนี้มีการอ้างจากสื่ออย่างอเล็กเจมเคยเขียนไว้ว่าตัวนักเตะนั้นมาปรากฏตัวที่เมืองแมนเชสเตอร์เมื่อสักราว 2 สัปดาห์ก่อนครับ แต่ทั้งนี้ตัวนักเตะเองก็มีได้รับการจับตามองจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกัน ดังนั้นอาจเป็นไปได้นะครับว่าการมาเมืองแมนเชสเตอร์ของเขานั้น หมายถึงการมาพูดคุยกับคนของฝั่งเรือใบสีฟ้าไม่ใช่ยูไนเต็ด แต่จริงๆต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าการมาปรากฏตัวที่เมืองแมนเชสเตอร์ของคาริมอเดเยมีเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนตามข่าวที่ออกมา มันไม่แปลกเพราะว่า 2 สัปดาห์ก่อนนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีโปรแกรมมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรายการแชมเปี้ยนลีกที่ผลจบลงด้วยชัยชนะของเจ้าถิ่น แต่ผลงานของคาริมอเดเยมีเกมนั้นถูกระบุว่าค่อนข้างโดดเด่นแม้ทีมจะแพ้ทำให้ถูกหยิบชื่อมาเชื่อมโยงในข่าวอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้อีกครั้ง จึงไม่ได้มีอะไรที่น่าแปลกใจนั่นเองครับ